อยากทำเค้กเนียนๆ ตีชิฟฟ่อนฟูๆเบาๆ เลือกเครื่องแบบไหนคะ เครื่องที่เราจะเลือกเราต้องถามตัวเองก่อน อยากทำงานเบา อยากทำงานหนัก หรืออยากทำงานนุ่ม ถ้างานเบานะคะ รสรินนะคะ เติบโตมากับเค้กฟูเงินล้าน คอนเซปต์ของรสคือฟู เบา เนียน เค้กเราจะดูนุ่ม ดูใหญ่ ดูเบา จากการที่เราดึงเมอแรงออกมาได้ มันก็เลยทำให้เราทำชิฟฟ่อนได้อร่อย ความลับของการทำชิฟฟ่อนนะคะคือ การเลือกขดลวดค่ะ ถ้าขดลวดเครื่องผสมอาหารเป็นเส้นที่ละเอียด เมื่อเทียบกับเส้นที่ห่างๆ เส้นละเอียดจะตีเมอแรงได้ฟูได้ใหญ่ได้เบากว่าเส้นห่างๆแน่นอน เส้นที่ละเอียดนะคะ จะมีความเบาความละมุนกว่า เส้นที่หนักๆลวดใหญ่ๆหนาๆแบบนี้แน่นอน คำตอบของความนุ่ม คำตอบของความเบา ทำไมครูรสตีเมอแรงได้เนียน ได้ฟู ได้เบา ครูรสเขาใช้เครื่องดีค่ะ เครื่องไม่ดีทำได้ไหม ทำได้ ได้ทาน แต่ถามว่าเครื่องดี เครื่องจบ เนื้อมันต่างกันไหม ต่างกันนะจ๊ะ ความฟู ความเบา ความนุ่มของเค้กไข่ของชิฟฟ่อน ขึ้นอยู่กับขดลวด หรือการตัดเมอแรงของการตีหรือ control เมอแรง แต่ ถ้าแฉะอบแห้ง อบนุ่ม ต้องไปคุยกับพี่เตานะคะ รสรินเค้กฟูเงินล้านจ้ะ